สวัสดีนะครับวันนี้พบศิษยาภิบาลนะครับในเช้าวันพฤหัสที่ 9 นะครับเดือนกุมภาพันธ์พระธรรมลูกาบทที่ 24 ข้อที่ 13 จนกระทั่งถึงข้อที่ 35 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ อีกครั้งหนึ่งที่พระเยซูได้ปรากฏตัวนะครับหรือเปิดเผยพระองค์ ให้กับนะครับชายสองคน ได้ รู้ว่าพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้วที่เมื่อวาน2 วันก่อนที่เราศึกษา พระเยซูนะครับ ทูตสวรรค์ได้มาบอกกับผู้หญิงผู้หญิง ได้มาบอกกับพวกอัครทูต นะครับ และอัครทูตนี้ก็ยังไม่เชื่อ 100% วันนี้ ชายสองคนนี้นะครับพระคัมภีร์บอกได้มีคนหนึ่งชื่อเคลโอพัส นะครับอีกคนหนึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อ ทั้งสองคนมีธุระที่จะทำ ใน นะครับหมู่บ้านหนึ่งที่เขากำลังเดินทาง นะหมู่บ้านชื่อเอ็มมาอูสจากกรุงเยรูซาเล็มห่างกัน11 ไมล์ระหว่างเดินทางเขาก็สนทนากัน สิ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นของพระเยซูที่ตายแล้วมีบางคนที่พูดถึงว่าพระเยซูได้ทรงเป็นขึ้นมา ขณะที่เขาสนทนานั่นเอง วันนี้ ให้เรามานะครับดูด้วยกันนะครับ ข้อคิด2ข้อคิดนะครับ นั้นก็คือ1พระเยซูเสด็จเข้ามาใกล้ดำเนินกับเขา ประการที่2พระเยซูเสด็จเข้าไปพักอยู่กับเขาทั้งสองต่างกันนะครับ ให้เรามาดู นะประการที่1ก่อนนะครับประการที่1คือพระเยซูเสด็จมาใกล้ดำเนินกับเขาขณะที่เขากำลัง ถ้าสองคนนี้กำลังทุกข์ใจกำลังมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงสัย หรืออัศจรรย์ใจ หรือเขายังไม่เชื่อตรงใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พระเยซู ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายหรือหาศพพระองค์ไม่เจอ จากคำบอกกล่าวของผู้หญิงนะแล้วก็เปโตรที่ไปที่อุโมงค์ฝังศพนั้น ในช่วงเวลาแห่งความสงสัยนั่นเองพระเยซูเสด็จ มาใกล้และดำเนินไปกับเขาพระองค์มาในช่วงชีวิตของพวกเราที่กำลังพบกับความสงสัย พบกับความ ใช้คำว่า นะครับ ความทุกข์ หรือในช่วงชีวิตของเราที่เต็มไปด้วยความสับสนพระองค์เสด็จมาหา สาวกสองคนนี้และเช่นเดียวกันมาหาพวกเรา และเมื่อพระองค์เสด็จมานั้นพระองค์ทำอะไร แต่พระคัมภีร์บอกกับพวกเราว่า พระเยซูมาแล้วก็ถามพวกเขา และเขาก็เล่าแล้วพระเยซูก็เริ่มเลยอธิบาย โดยที่พระองค์ทรงอธิบายจะใช้อ้างอิงจากพระคัมภีร์ตั้งแต่ ข้อพระคัมภีร์ของธรรมบัญญัติของโมเสส ผู้เผยพระวจนะ นะครับ อธิบายเพื่อให้เขาได้เห็น เพื่อเขาจะได้รู้ นะครับว่า พระเยซูหรือพระคริสต์พระมาสีหานั้นจะต้องทนทุกข์ แล้วจึงจะสามารถที่จะรับพระสิริของพระเจ้าคือเป็นขึ้นมาจากความตายนั่นเอง โดยที่พระองค์ใช้พระคัมภีร์ในการที่จะช่วยเขา นะ ในช่วงที่เราเองอยู่ในสภาพของความสงสัย สิ่งที่จะช่วยพวกเราได้ดี นั่นก็คือพระวจนะของพระเจ้าที่จะให้คำตอบแก่พวกเรา ในช่วงชีวิตของพวกเราที่เราเอง ไม่เข้าใจ ในบางสิ่งในชีวิต พระวจนะของพระเจ้านะครับและพระวิญญาณของพระองค์จะช่วยเรา และช่วยให้เราได้เห็นเข้าใจแจ่มแจ้ง ถึงหนทางชีวิตที่เราเอง จะต้องเดิน นะสิ่งหนึ่งที่ได้ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งคือ พระองค์อยู่ใกล้เรา และดำเนินไปกับเราด้วยในช่วงชีวิตที่เราเองกำลังอยู่ในความสงสัย ความ กลัว ความไม่มั่นใจ นะแท้ที่จริงพระองค์ไม่เพียงแต่ดำเนินกับเราพระองค์โดยทางพระวิญญาณ สถิตอยู่ในชีวิตของพวกเรา นะอันนั้นเป็นข้อคิดประการที่หนึ่งข้อคิดประการที่สองพระเยซูเสด็จเข้าไปพักอยู่กับเขา คำว่าสถิตเสด็จใกล้ดำเนินกับเขาต่างกันกับเข้าไปพัก ถ้าเราดูในข้อที่29หลังจากสิ้นสุดการสนทนาการอธิบายพระคัมภีร์ตลอดเส้นทาง11ไมล์ที่เดินมาด้วยกันนั้น แล้วพวกเขาเองก็ยังไม่ได้เข้าใจสิ่งที่พระเยซูพูด แล้วพระเยซูพระคัมภีร์บอกว่า พระเยซูกำลังจะเดินเลยไป แต่ทั้งสองคนนั้น ก็ทำไมครับมีใจที่เชิญ นะพระองค์เข้ามาพักกับพวกเขา นั่นเองเป็นจุด ที่ทำให้เกิด ความชัดเจนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของทั้งสองคนนี้ เมื่อพวกเขาได้เชิญพระเยซูพระองค์เต็มใจ ที่จะเสด็จเข้าไปพักอยู่กับเขาในข้อที่29และเมื่อการพักอยู่ ความใกล้ชิด ความสนิทสนม นะครับทำให้ พระเยซูคริสต์นะครับขณะที่ร่วมโต๊ะอาหารการร่วมโต๊ะอาหารเป็นการแสดงถึง ความปฏิสัมพันธ์ นะความสนิทสนม ตอนที่อยู่ในโต๊ะอาหารนั่นเองพระองค์ได้ทำสิ่งหนึ่ง และ ทำให้เขาทั้งสอง กระจ่าง หรือทำให้ เขาทั้งสองได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์ นั่นก็คือพระองค์ทรงหยิบขนมปัง ขอพรแล้วก็หักให้กับเขา นั่นก็คือพิธีมหาสนิทที่พระเยซูเคยทำสถาปนาขึ้น ให้กับสาวกอัครทูตของพระองค์12คนนั่นเองเพราะเมื่อหลังจากที่เขาทำแล้วในข้อที่31ตาของเขาทั้งสองก็เปิดออกและเขาก็จำพระองค์ได้ นะ นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็น เมื่อชีวิตของพวกเราเริ่มใกล้ชิดกับพระเยซูมากขึ้น นะสนิทสนมกับพระองค์ มีปฏิสัมพันธ์กับพระองค์ทำให้เราเองสามารถ ที่จะรู้จักพระองค์มากขึ้น จำพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ นะครับเข้าใจมากขึ้น ตาของเราก็เปิดออกนะครับอันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์ได้บรรยายไว้ ในที่นี้ นะ สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้พระเจ้าพระเยซูหรือพระองค์นะ ทำให้สาวกเข้าใจด้วยวิธีการที่ใช้ขนมปังการหักขนมปัง หลายครั้งที่พระเจ้าใช้เหตุการณ์ต่างๆช่วยให้เราระลึกถึง และเข้าใจความหมาย นะครับ หรือคำสอน ในเรื่องของฝ่ายวิญญาณ นะ ได้เช่นเดียวกัน นะพระเจ้าทรงช่วยเราด้วยวิธีการที่ต่างๆในอีกบทเรียนหนึ่งที่ผมอยากจะนำข้อคิด โดยผ่านทางพิธีมหาสนิทการหักขนมปัง และการดื่มน้ำองุ่นที่พระองค์ได้ทรง กำชับพวกเราให้ทำ จนกระทั่งพระองค์เสด็จมานั้นในพิธีนั้น ในความล้ำลึก ในขนมปังและน้ำองุ่นที่เราเองดื่มและ ขนมปังที่เราทานทำให้เรา ทำไมครับ รู้จักพระเยซูมากขึ้น อันนั้นเป็นข้อคิดที่ผมอยากจะฝากไว้กับพวกเราวันนี้ ขอพระวจนะของพระเจ้าอยู่กับเรา และถ้อยคำของพระองค์ นะครับช่วยพวกเราทุกคนในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนนะครับ